สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันอัจฉริยะ สาม ฟังก์ชัน ใน Smart Watch นะครับ ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Smart Watch ทุกรุ่นนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันอัจฉริยะ สาม ฟังก์ชันที่เราจะแนะนำเนี้ย ได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามา ทดสอบนะครับ เป็นรุ่น DZ09 สีดำนะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มทดสอบกันนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า นาฬิกาพวกนี้ ไม่สามารถเล่น Facebook หรือ Line ได้นะครับ ถึงแม้มันจะมีแอปพลิเคชัน อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ Facebook แล้วก็อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมี WhatsApp นะครับ Twitter นะครับ ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็คงติดติดตั้งมาเพื่อความสวยงามนะครับของเมนูนะครับ สำหรับการใช้ฟังก์ชันอัจฉริยะนั้นนะครับ เราจะต้องจับคู่โทรศัพท์ ที่เป็นระบบ Android นะครับ กับนาฬิกาตัวนี้เท่านั้น และการจับคู่นั้นนะครับ ต้องจับคู่ผ่านแอปพลิเคชัน ในโทรศัพท์ ที่ชื่อว่าแอป บี ที Notification นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับ เราให้เราดูที่ตัว Smart Watch นะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Bluetooth นะครับ Bluetooth นี่นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ ดูนะครับ ข้างบน ตัวบนเปิดนะครับ ให้ขึ้นข้างล่างว่าเปิดก่อนนะครับ แล้วก็สามารถถูกค้นพบได้ ก็ต้องเป็นเปิดนะครับ ต้องขึ้นว่าเปิดนะครับ ก็แตะอีกครั้งนะครับเป็นขึ้นว่าเปิดนะครับ แล้วก็มาดูชื่ออุปกรณ์สักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ชื่อ ดับเบิลยู สาม นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน เข้ามาในมือถือของเราซะก่อนนะครับ ซึ่งมือถือของเรานั้นจะต้องเป็นมือถือ ในระบบ Android เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น iOS จะใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องใช้นะครับ เราโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับ พิมพ์หาไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่า บี ที Notification นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตัวสี่ดาวตัวนี้นะครับ เราก็โหลดเข้ามาติดตั้งในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ กำลังติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูว่ามันติดตั้งเสร็จแล้วมันอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ในโทรศัพท์เรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่เมนูเข้าไปที่แอปตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะหน้าตาของแอปปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็มาเลื่อนขึ้นมานะฮะดูตรงนี่นะฮะ บี ที Notification นะครับ ที่เป็นคำว่าปิดข้างล่างสุดนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นเปิดนะครับ ตกลงนะครับ เปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าแอปที่จะให้แจ้งเตือนต่างๆ ได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้แอปไหนแจ้งเตือนเราก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมันก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเปิดบลูทูธที่นาฬิกาไว้แล้วนะครับ ให้เรามาแตะที่สามจุดข้างบนนะครับ สามจุดข้างบนนะครับ แตะมาปุ๊บ เราก็ตรงนี้นะครับบลูทูธอันบนอันแรกสุดนะครับ มันก็จะเริ่มค้นหานะครับ นาฬิกา นี่นะฮะ จะเจอแล้วนะครับ ดับเบิลยู สาม นะครับ เราก็คลิกเข้าไปจับคู่ได้เลยนะครับ มันก็จะบอกให้เราจับคู่นะครับ แล้วก็กำหนดค่าอุปกรณ์ให้ตรงกันนะครับ ที่นาฬิกาก็เหมือนกันนะครับ ก็ตอบใช่นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับนะฮะซิงค์วันที่และเวลากับอุปกรณ์ระยะไกลนะครับ เราตอบตกลงทุกอย่างนะครับนะฮะโอเคนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอที่นาฬิกาจะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นรีโมทนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าฟังก์ชันอัจฉริยะที่เราพูดถึงนั้นนะครับ มันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ เรามาดูที่รีโมทกล้องถ่ายรูปก่อนเลยนะครับ นะฮะตกลงเลยนะครับ ปิ้ง นะฮะ ตอนนี้ นาฬิกาได้สั่งให้ โทรศัพท์เปิดกล้องนะครับพร้อมถ่ายรูปนะครับ นะฮะเราสามารถกดจับภาพได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ออกก่อนนะครับ มาดูฟังก์ชันต่อมากันเลยนะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับเป็นฟังก์ชันที่ สั่งให้เปิดเพลงในโทรศัพท์นะครับ เพลงที่อยู่ในโทรศัพท์ไม่ว่าจะอยู่ในเมมหรืออยู่ในเครื่องนะครับ มันจะถูกค้นพบโดยเจ้านาฬิกาตัวนี้จากการเชื่อมต่อของเรานะครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับ ไปที่เครื่องเล่นเพลงนะครับ นี่นะฮะ นะฮะมันจะเจอเพลงเลยนะครับเพลงที่อยู่ในเครื่องนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ นะฮะ นะฮะเพลงที่สองนะครับ ที่เราเจอ เสียงตืดตืดตืดนี่คือเสียงการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเป็นเพลงอะไรนะฮะ อัลบั้มไหนนะครับ
กี่คราวที่ความรัก ต้องลงเอยด้วยน้ำตา กี่คราวที่แล้วจน
เดี๋ยวเราหยุดไว้ก่อนนะครับแล้วมาดูที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมครับ จุดตรงนี้ที่เธอ มีหน้าปกอัลบั้มขึ้นมาด้วยนะครับ นะฮะจุดตรงนี้ที่เธอนะครับ ครับมาดูฟังก์ชันที่สามนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันการแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook WhatsApp WeChat BeeTalk ได้หมดนะครับ Messenger เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้าโทรศัพท์ ที่เราได้เชื่อมต่อเอาไว้แล้วเนี่ยจะมาแจ้งเตือนและแสดงผลที่นาฬิกา แล้วก็เปิดอ่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเฉพาะ Line แล้วกันนะครับ ผมจะส่ง Line เข้าไปที่โทรศัพท์ โดยพิมพ์คำว่าทดทดสอบการแจ้งเตือนนะครับ ทดสอบการแจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ แสดงผลนะครับ นะฮะ นี่นะครับ Line จากใครแล้วก็พิมพ์ว่าอะไรนะครับ วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ ชัดเจนนะครับ อีกสักครั้งนะฮะ เป็นว่าสวัสดีก็แล้วกันนะครับ นะฮะ สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ แสดงผลดูนะครับ สวัสดีนะครับ ซูมให้ดูชัดๆนะครับ สวัสดีนะครับ ก็เมื่อได้กล่าวสวัสดีกันแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หากอยากให้ผมรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมสำหรับนาฬิกา Smart Watch นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ